ยพุ่นนะ จานบางไงพี่น้องมีแซลมอนมีหมึกกระดองเลยกะกุ้ง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสุคนนะครับมาพี่น้องมามากินตำสามสหายพุ่นนะอู้ยพุ่นนะ จานบางไงพี่น้องมีแซลมอนมีหมึกกระดองเลยกะกุ้ง เด้งๆเลยพี่น้อง <laughs> มามาพี่น้องเสียบๆด้วยกัน จะกินนั่น แซลมอนพุ่นนะเส้นอู้ย <laughs> เส้นบางใหญ่หนึ่ง โอ้แล้วก็จุ่มเลยพี่น้องโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ก่อน โอ้ของแท้เลยพุ่นนะ เผ็ดๆเลยพี่น้อง คือจะกินแซลมอนหน่อยพี่น้องโอ้ย ฉ่ำๆเลย มันกระดองตัวน้อย กุ้ง กุ้งลวก เด้งๆพี่น้อง เมนู หลังสงกรานต์ หวานเนี่ยพี่น้อง ขาด ขนมจีน <laughs> อู้อากาศร้อนแห้งพี่น้อง ตอน หวาน หวานแห้งครับ มึก อืม แมงวันหลายขนาด อาหารทะเลอะ กุ้ง แซ่บของแท้เลยพี่น้อง กระเทียมดอง ผู้ใดเดินทางครับ กลับ กรุงเทพเนาะ หรือว่าไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดก็ ให้เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เงินเบิดแล้วก็เมื่อเนาะ <laughs> สงกรานต์ก็ได้ เส้นใหญ่ฮะ แดดร้อนแฮง อืม ตอน หนาตึกเลย <laughs> ฉ่ำเลย นัวนะปลาร้า มันเผ็ด ได้มันไม่กินน้ำมันเผ็ด หักเลย แซ่บแห้งแซลมอนบ่ได้กินมันละ เอา คลิปนี้เอาซ้ำเลยพี่น้องโอ้ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดขอบคุณเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ผู้ใดเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหน่เพื่อเป็นกำลังใจกันพี่น้องก็ พอได้เดินทางครับต่างจังหวัดเนาะก็ให้เดินทางปลอดภัยได้อพี่น้องเด้อเที่ยวคือจะคือจะม่วนอยู่นะครับเนาะ <laughs> มาบ้านมาซองกันได้ ปีละเทื่อ โอ้ อิ่ม คลิปนี้บ่มีหยังหลายก็ถ้าคลิปบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องอู้อากาศร้อนแฮง ผู้ใดรับชมอยู่ไว้เลยก็คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องฮ้อนบ่ทั้งบ้านอู้ตอนนี้ขอนแก่นฮ้อนแฮงพี่น้อง เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ